กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวเทคนิคการปรับแต่งใช้งานปืนใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้ผมที่บอกเลยว่าโกงมากและก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วผมคือโกงแบบโคตรโคตรโกงเลย กับปืนสาย SMG USS9 ก็มาดูก่อนว่าในส่วนของแนวทางการปรับแต่งแนวทางการบิวทำยังไงเราถึงจะสามารถดึงพลังของตัวปืนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงที่สุดเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับตัวปืนก็จะอยู่ใน Battle Pass ครับผมซีซั่นสิบเลเวลยี่สิบเอ็ด ในการปลดล็อกอ่าตัวปืนก็จะมี stat ข้างต้นนะผม damage สามสิบสี่ลั่นกระสุน หกสิบ แม่นยำ หกสิบแปด คล่องตัว เก้าสิบเก้า ยิง สี่สิบห้า ควบคุม หกสิบเก้า โดยตัวปืนเนี่ยจัดได้ว่าเป็นปืนสาย SMG ที่ damage สูงมากครับผม แล้วก็ค่าความคล่องตัวสูงมากอ่าแต่ก็จะแลกมากับในส่วนของในเรื่องความเร็วลั่นกระสุนที่อาจจะต่ำกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับปืน SMG ด้วยกันนะ ในเรื่องของความแม่นยำเนี่ยจัดได้ว่าเป็นปืนสาย SMG ที่โอ้โหความแม่นยำคงไม่ต้องพูดผมแม่นมาก น่าจะเป็นปืน SMG ที่ยิงระยะไกลแม่นที่สุดในเกมแล้วนะใน patch ตอนนี้เลยนั่นเองผมคือแรงดีดนี่คือแบบต่ำมาก ความแม่นยำนี่คือสูงจัด ในเรื่อง damage ตัวปืนนะผมจัดได้ว่าเป็นปืนที่บอกเลยว่าโกงเพราะ damage นี่แหละ ก็คือเป็นปืนกระบอกแรก SMG เลย คือสามารถยิง damage หัวได้ ห้าสิบเอ็ดเท่ากับสองนัดตายด้วยการยิงหัว คือแบบกระบอกอื่นทำไม่ได้นะ มีแค่กระบอกนี้เท่านั้นนะผม damage บริเวณส่วนอื่นนะผม ถ้าเกิดว่ายิงอกอ่ะส่วนบน damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดนะผม ยิงแขน damage ก็ สามสิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดว่ายิงประมาณช่วงกลางส่วนกลาง ก็จะเหลือ สามสิบสี่ โดยรวมก็ยังคงใช้กระสุนนะผมสามนัดตายในการยิงระยะใกล้ระยะกลางและกึ่งกึ่งระยะไกลอ่ะถ้าเกิดว่ายิง damage ขาเนี่ยก็สังเกตว่ามันก็ยัง สามสิบสี่ อยู่นะ คือแบบ อืมระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยยังไงก็การันตีสามนัดตายแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆผมใส่ในส่วนของตัว magazine นะผมจุดสี่หนึ่งที่เพิ่มความเสียหายส่วนต่างของร่างกายและก็ระยะมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ damage เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะผม โดยตรงนี้เนี่ยที่มีความเปลี่ยนแปลงผมก็คือจะทำให้ damage ผมบริเวณที่เป็นกลางลำตัวจากตอนแรก สามสิบสี่ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ด ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถยิงตั้งแต่ช่วงหน้าท้องขึ้นมาได้ผมก็คือท้องแขนอ่าหัวไหล่อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะ damage สามนัดตายแบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเห็นต่างเนี่ยที่จะเริ่มเห็นมากขึ้นก็คือในการยิงในระยะที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรจากตอนแรกที่เราเนี่ยยิงขาผม damage ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ แต่พอเราเนี่ยใส่กระสุนตัวนี้ไปผม magazine นี้ก็สังเกตว่าถ้าเกิดเรายิงระยะไกลมากๆเนี่ย damage ยี่สิบหก เราสามารถฆ่าศัตรูประหยัดกระสุนได้อีกหนึ่งนัดผมก็คือใช้เพียงแค่สี่นัดตายในการยิงกึ่งๆที่เป็นแบบระยะไกลถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงบริเวณที่เป็นส่วนบนของเป้าหมายนะก็เรียกได้ว่าเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนเลย และสำหรับแนวทางบิวการปรับแต่งตัวปืนที่พี่ลิงลองแล้วว่าดีที่สุดครับผมก็จะเป็นบิวตามนี้เลย ปากกระบอกปืนนะผมอ่าแน่นอนใส่เป็นโมเก็บเสียงเพิ่มระยะ คือระยะแบบโคตรโกงมากกระบอกนี้ ลำกล้องครับผม สิบสามจุดหนึ่ง อ่าเพิ่มในส่วนของระยะความไวกระสุน พันท้ายผมเป็นความเร็วเคลื่อนที่ในขณะที่ทำการเล็งบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ magazine หลักอยู่แล้วจุดสี่หนึ่ง เอ อี สามสอง ครับผมลูกน้อยหน่อยไม่เป็นไร แต่เน้นแบบยิงแบบแม่นๆครับผม แล้วก็เพิ่ม damage โอกาสในการสังหารศัตรูด้วย สาม นัด สี่ นัดได้ง่ายขึ้น กิบรังครับผมก็เป็นตัวความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอ่ะก็จะเป็นแบบเซตสาย standard บอกเลยว่า build นี้เอาไปแบบยิงกึ่งๆระยะกลางครับผมหรือยิงระยะไกลเนี่ยคือ damage แบบโคตรโกงโคตร over มากๆอ่าระยะใกล้ก็สามารถสวน SMG ด้วยกันพอได้อยู่ถ้าเกิดว่าเรามีจังหวะในการยิงก่อนล่วงหน้านะ ในส่วนของ gameplay การใช้งาน โอ้โห บอกเลยว่า SMG นี้นี่ <laughs> ไม่ธรรมดาจริง damage นี่แรงไม่รู้จะแรงไงครับผมถ้าเกิดว่ายิงดีๆ แบบยิงแม่นๆนะ โอ้โห บอกเลยว่าสามนัดไปหวันในระยะกลางกึ่งระยะไกลแบบแล้วถ้าเกิดว่าระยะใกล้ถ้ายิงหัวแม่นจะจัดนะสองนัดตายแบบไม่รู้ตัว ถึงแม้ปืนมันจะลั่นช้าก็จริงนะ แต่ว่าด้วย damage ที่มันแบบแรงขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันสามารถที่จะกลบในส่วนของข้อด้อยของตัวปืนไปได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ยิ่งเป็นเรื่องของการควบคุมเนี่ย ปืนนี้อย่างที่บอกว่าเป็น SMG ที่สามารถยิงแม่นที่สุดแล้ว ในตอนนี้ผมยิงในระยะไกล แล้วก็ในเรื่องของ damage ยังหวังผลได้อีก จุดตายก็เรียกได้ว่ากว้างมาก เพราะว่ามันจะนับแค่สองจุดหลักๆ ก็คือบริเวณที่เป็นอกท้องส่วนบนขึ้นมากับท้องขาส่วนล่าง คือแบบ มันเหมือนกับปืนอื่นนะครับปืนอื่นก็คือยิงแขนยิงขามันก็จะ drop ไปอีกใช่ไหมยิงอกมันก็อีก damage หนึ่งแต่อันนี้คือ damage มันแบบรวมเฉลี่ยเฉลี่ยพอๆกันดีมากๆเลย แล้วก็สัดส่วนของการทำ damage เนี่ยก็คือเฉลี่ย สามถึงสี่ นัดตายแบบแทบจะทุกระยะเลย ก็เลยกลายว่าปืนเนี้ยของจริงบอกเลยว่าผมให้เกิดว่าใครที่ยิงแม่นนะ ในส่วนของข้อเสียอ่าแน่นอนอยู่แล้วผมเป็นปืน SMG ที่อ่าความไวในการยิงช้าอ่าถ้าเจอระยะประชิดมากๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้บ้างเล็กน้อยผม กับกรณีที่เจอศัตรูรุมเนี่ยมันอาจจะยิงสวนไม่ค่อยทันนะต้องเลือกจังหวะในการยิงปะทะให้ดีนิดนึงบวกกับจำนวนของลูกกระสุนถ้าเกิดว่าใครที่ใส่แม็กเพิ่มส่วนต่างๆของ damage แรงขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่ากระสุนมันก็จะโดน drop ไปเยอะพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะใส่พวกแม็กเพิ่มลูกเป็น สี่สิบ แม็กห้าสิบเนี่ยก็จะแลกมากับในส่วนของ damage ที่อกครับผมที่แบบจากที่ควรจะต้องยิงสามนัดตายก็จะต้องกลายเป็นสี่นัดตายบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองคิดที่ดีครับผมว่าอยากจะใส่กระสุนเยอะหรือว่ากระสุนน้อยที่แบบเน้นยิงแม่นๆแต่พี่ลิงมองว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ปืนนี้จนช่ำแล้วเนี่ยยิงแม่นๆเนี่ยใส่ไปเลยครับผมเพิ่ม damage ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะอีกหนึ่งจุดด้อยหลักของผมก็คือ scope เริ่มต้นที่ให้มาของตัวปืนเนี่ยบอกเลยว่ามองยากมากทั้งระดับ common เริ่มต้นแล้วก็ skin ระดับ epic ที่อยู่ภายในตัว Battle Pass เพราะฉะนั้น วิธีแก้ปัญหานี้ก็ง่ายครับผมซื้อ skin Mystic ที่มันกำลังจะมาซึ่งพี่ลิงก็เคย spoil ไปแล้วว่า Mystic scope dot ของมันเนี่ยอารมณ์ง่ายๆว่า Fennec นั่นแหละโคตรโกงครับผมโกงมาก เพราะฉะนั้นการมองเห็นของปืนนี้ที่มีปัญหาในการยิงระยะไกลเนี่ยก็จะแทบจะหายไปในทันทีเลยนะและก็เข้าประมาณนี้สำหรับการสรุปรีวิวอัปเดตปืนใหม่ล่าสุด USS เก้า ผมหรือ Uzi สุดโกงอ่ะเสียดายที่ถ้าเกิดว่ามันมาแบบคู่ด้วยเนี่ยที่เป็น akimbo เนี่ยมันน่าจะยิ่งโกงกว่านี้แต่เอาจริงมาเดี่ยวแค่นี้ก็โกงมากแล้วนั่นเองนะสำหรับพี่ลิงผมก็เพื่อนๆคิดเห็นบ้างครับผมหลังจากที่ลองเล่นปืนใหม่แล้วสามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะและวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
Tango down. Changing mag, cover me.
We've taken the lead. U A V online.
Target in sight.
Objective almost complete. Keep it up. We've taken the lead.
Target down. Enemy contact. Reloading, cover me. Enemy in sight.